จันทิมาทาวเวอร์ Channel นะคะณตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่Killing Field เป็นคุกประหารนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ฝุ่นเยอะค่ะ ฝุ่นเยอะก็ คนขับรถเขาก็เลย <laughs> ให้เราซื้อไอ้ที่ปิดปากค่ะดูนะคะ ทุกคนณตอนนี้ทุกคนเป็นหมอผ่าตัดกันหมดเลยค่ะ <laughs> เป็นหมอผ่าตัดกันหมดเลยนะคะ ป้องกันนะคะแต่ว่า
เราจะไปศรีนารีแพทย์
<laughs> ฝุ่นเยอะมากค่ะ นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ท่อบำบัดน้ำเสียอะไรนี่เขาก็จะไม่มีนะคะ แบบ เราอยู่ในเมืองแบบนี้ก็กลิ่นเหม็นมากนะคะ เหม็นน้ำเสียแต่ไม่ทราบว่า ลงทางไหนอะค่ะ และวันนี้ วันที่ 4 สิงหาคม 2558 นะคะ ก็คือเราอยู่กันที่กรุงพนมเปญนะคะกำลังจะไปที่พิพิธภัณฑ์การฆ่าค่ะ ไปดูวิธีการฆ่าของพนมเปญในสมัยก่อนนะคะ
ไม่ ก็ยังหมุนหอนะ อันนี้เราก็ใส่หน้ากากกันหมดเลย <laughs> มันมืดอยู่นะพี่ อยู่ไงนะครับเนี่ย ขาวผมแต่มันขาวไง
อ๋อ จันทิมา Travel Channel ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ